บทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตะมัปปมายุงชลูปะนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมะระเนเปขามานโนปุญญานิกะยิลาถะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตะมัปปมายังชลูปะนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมะระเนเปขามานโนโลกามิสังปะชาเหสันติเปกโโยทะกกายะนสังยโม,มวาจายะอุทะเจตาสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมามโนปะกะโลติปุญญงธัมโมหเวรคติธรรมะจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนักทุกขติงคัตฉติธรรมะจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยธาปัญญายปสติอาถานิพินติทุกเขเอสมามะโควิสุทธิยาสัพเพสังขารา ทุกขติยธาปัญญ,ญายะปัสติอัฏนิพินทติทุเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนัตตาติยธาปัญญ,ญายะปัสติอัฏนิพินทติทุเขเอสามะโควิสุทธิยาบทที่สิบหกบทสวดอปันนกกชาดกอปันนักถา,านาเมเกทุกติยังอาหุตะกิกาเอตตะญัญยะเมทาวีตังคันเหยยะอปันนกังพระหุงเวสรารนังยันติปัปพระตานิวานานิจะอารามะลุกขะเจตยานิมนุษา พยะตัดชิตาเนตังโขสารานาังเขมังเนตังสารณะมุตตังเนตังสารณะมาคัมมะสัมภะทุกขาสัพพะทุกขาประมุจจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสารานาังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญยะปสติทุกขังทุกขะสมุปปาทางทุกขสะจะอติกมังอริอริยันจะอัดถังขีกง่กังทุกขูปะสะมะคามินังเอตังโขสารานาังเอ เอตังโขสารนังเขมังเอตังสารณะมุตตมังเอตังสารณะมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุตจติบทที่สิบเจ็ดบทสวดพระเทกรัตตคาถาอติตังนานะวาคะเมยยะนปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยัทะตีตำปะฮีนันตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนรับไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัทธัตถาวิปัสสติ อสังฮีรังอสังกุป,ปังตังวิธามะนุพลูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนงันไม่คอนแคร์ในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้น,นึงเนืองให้ปุกโป่งเถิดอัจเชวะกิจจะมาตปังโกชัญญามะระนางสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุ่งณหีโนสังคารันเตนะมหาเสเนณนะัมจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระัตะมะตันทิ่ตัง อังเวพัทเทกะรัตโตติสันโตอาจิตคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกีดค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีลาตีนึ่งเจริญด้วยประการราชนิแล,แลบทที่18บทสวดพินหะปัจเจเวคณะปาถะชราธรรมโมมหิชลังอนติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธรมโมมหิพยาธิิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรมโมมหิมราณางังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องฟัดผ้าจากของลกของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กรมมสะโกมหิกรมมทายาโทกรมมโยนิกรรมพันธุกรมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริษามิกัลยาณังวาปะปังวาตสาทายาโทพระวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอัมหิหิอภินหังปัจเจเวคีตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิญบทที่19บทสวดเทวตาอุโยชนะ ทุกขับปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโขนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพะตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีลังละขันตุสัพททาภาวนาพิรตาโหนตุขัจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพระลัตตาปัเิการนันจายังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพัทธมิสัะโสบทที่ยี่สิบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามเสยยาเทวตาสันติวิหารลวาสินีถูเปคะเลโพทิะเลแตหิงแตหิงตาธรรมมาธาเนนะพวันตุปูชิตาโสทิงกะโลนเตทะวิหารลมันทะเลเถราจะมัชชานวากาจะพิฆวโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสาุปาสาุปปาสากา,สาก คามาจะเทสานิคมาจะาอิสลาสัปปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาผูุชายเยจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอถะโวปะปาติกาเนยานิกังธรรมวลังปฏิจะเตสัเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังทาตุจิตถาตุจิรังสตังธรรมโมธรมมัททลาจะปุข,ขลาสังโคโหัวตุสมมคโควะอัถยะ จ่หิตายจ่อัมเหลักขตุสัทรธรรมโมสัเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรเมอริยัป,ปะเวทิเตบทที่21บทสวดสัพพะปฏิทานคถาหันธรรมยังปฏิทานคถาโยพนามเสปุญยส,สิทานิกตาสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะาพาคิโนโหนตุสัตตานันตาปะ มานา,าเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปายะทิฏฐาวาอันเยมัชชัตตะเวริโนสัตตาติดถันติโลกสมิงเตภุมมาจัตุโยนิกาปันเจกะจตุโวกาลาสังสารันตาภาวาพระเวยาตังเยปฏิทานมมอนุโมทันตุเตสยัง เยกิมังนับปะชานันติเทวาเตเทวาเตสังนิเวทยุงมะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสธาโหนตุอเวลาสุขะชีวิโนเขมัป,ปะทันจะปะโปนตุเตสาสาสิชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้า ได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคคนผู้มีคุณมีบิดาและมารดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรื ation, หรอแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยและพบใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเเพพราาาาาหหหตตุุุคือออนนมทททบญััั้้้้้งงงลยี่ขจใวว์ จงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทิน ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์งแห่งการบูชาพระรัตนาตรัยด้วยการสัธยาณบทสวดมนต์ประสูตรพระปฎิสและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภยัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพ,พิรพิริศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระยาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่3สิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระประดิษฐและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุการเทอรสาธุ